หมูน้อยเช็คให้ด้วยนะครับ โอเค โอเค น่าจะมาแล้ว หน้ามิดเราอยู่ตรงไหน อ่ะ โอเค ไหนขอดูหน้าคอมเมนต์แป๊บเดียวนะครับ เสียงเขาดังฟังชัดดีหรือดังไปหมูน้อย
ดังฟังชัด
เสียงดังฟังชัดโอเค สวัสดีครับ แอดปุ๊ก ขอเสียงหน่อย นับหนึ่งถึง นับหนึ่งถึงสิบหน่อย เช็คเสียงหน่อย
ไหนก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
พี่หน้าครับ
โอเค อะไรนะ
หน้าหายครับ
หน้าหาย เอ้า ลืมเปิดหน้า โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เราก็ว่าหน้าหายไปไหน อ่ะ หน้ามาแล้ว โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เชลซีประเทศไทยนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่ BEER CFC แล้วก็แอดมินปุ๊กนะครับกับปุ๊กลุก สวัสดีครับ ตอนนี้ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เป็นไงบ้างตอนนี้
สวัสดีครับ
กำลังติดตามเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่ไหม
ใช่ ใช่กำลังดูเกมเปิดตัว
คริสเตียโนโรนัลโด
ซี อาร์เซเว่น
<laughs> สุดยอดเหมือนเดิม สม
คือถ้าแฮตทริกด้วยก็คือก็คือเหมือนเขียนบทไว้
<laughs> โอ้โห มันจะสุดยอดอะไรขนาดนั้นครับ
เพราะว่า เพราะว่าแฮตทริกแรกของโรนัลโดเนี่ยก็คือเกิดกับนิวคาสเซิลนะครับ
อืม
หืมอะไรครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ภาพหายใช่ไหม
คือตอนนี้ก็คือกดไปสองแล้ว
ปั๊บโอเค ครึ่งแรก อะไรนะ เดี๋ยวสักครู่
เสียงพี่ปุ๊กไม่ค่อยชัดเลย
เสียงพี่ปุ๊กไม่ค่อยชัด เดี๋ยวนะ
ได้ยินไหมครับ
เหมือนก้องก้อง
เสียงก้องก้องหรอมันเหมือนอย่างนั้นวันนั้นอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ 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 ขอแป๊บหนึ่งนะ
มันไม่ได้มันไม่ได้มีเสียงสองเสียงนะแต่ว่าน่าจะเป็นที่ไมค์พี่ปุ๊กหรือเปล่า
เดี๋ยว หรอ แต่เขาได้ยินเสียงปุ๊กชัดเจนนะ
หรอ
ไหนปุ๊กขอ พูดไปเรื่อยๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวขอปรับเสียงหน่อย
อ๋อได้ครับได้ครับ
โอเค
คนอะไรพูด
ก็ใช้ไอ้นี่นะพี่ใช้ small talk นะไม่ได้ใช้ จากโทรศัพท์อย่างเดียวปกติถ้าใช้ small talk มันจะไม่ค่อยกล้องครับ
อืม
แต่ว่าผมปิดเสียงอันนี้ไปแล้วนะอาจจะเป็นเพราะว่าเสียงไอ้นี่เอ่ออะไรอะ ที่ดูบอลอยู่ก็ได้แต่ผมปิดเสียงไปแล้ว ก็น่าจะดีขึ้นมั้ง
มันก้องก้องไหมหมูน้อย
อืม
หรือก็ปกติ มันก้องก้องนิดนึงอะปุ๊ก เสียงชัดอะแหละเสียงพี่ชัดเสียงปุ๊กก็ดัง
<laughs> อ่า
แค่ไม่เคลียร์แค่นั้นเอง
แต่ว่า เออ มันแค่ก้องก้องนิดนึง
เหรอ
สำหรับ small talk แต่คราวที่แล้วชัดนะ
ใช่ก็ก็เหมือนเดิมนะพี่
คราวที่แล้วชัดแต่แต่อันเนี้ยเหมือนก้องก้องเหมือนอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
ก็ใช้ small talk เหมือนเดิม ไม่นะ <laughs> ที่อยู่ในห้องปกติพี่ห้องใหญ่อยู่
อ่ะโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูเรื่องอื่น เดี๋ยวพี่ ขอเปิดไอ้นี่ก่อนเลยดีกว่า
line up line up ต้อง มา
line up เออ line up เดี๋ยวนะฮะ สักครู่นะฮะ เราไปดูกันสดๆเลย เราไปดูที่ไหน เราไปดูกันที่เพจเชลซีเลยดีกว่านะครับ
ใช่ ใช่
เชลซีฟุตบอลคลับต้องมาแล้วตอนนี้แล้วก็มีถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
ใช่
เห็นว่าปุ๊กเห็นแล้วแต่พี่ยังไม่เห็นนะพี่เปิดลุ้นไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนี้เลยตอนนี้เลยนะฮะ
ใช่
มีภาษา
ผมเนี่ยนั่ง refresh เลย
มีภาษาอังกฤษเห็นบอกว่าเซอร์ไพรส์ด้วยอ่ะ มาแล้วครับขึ้นจอแล้วนะครับ
ใช่เซอร์ไพรส์บอกมา
โอเค line up ของเราเดี๋ยวพี่เขอดูภาพขึ้นจอแล้วนะฮะโอเคปึ๊บ ผู้รักษาประตูเอดูอาร์เมนดี้นะครับวันนี้ สามประสานนะครับเซนเตอร์ของเราชาโลบาเทียโกซินวาแล้วก็อันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับ มีฮัตซันโอดอยเนี่ยน่าจะเป็นทางด้านวิงแบ็กฝั่งขวา
วิ่ง ใช่ใช่
แล้วก็เป็นตรงกลางมัตโตโคสิตกับซาอูลยิเกสว้าวนี่หรือเปล่าที่เซอร์ไพรส์นะฮะวันนี้ไม่มีทั้งจอร์จินโญ่แล้วก็เอ็นโกโลกองเต้นะครับอลอนโซวันนี้โอ้วิงแบ็กด้านซ้ายอลอนโซเป็นกัปตันทีมด้วยนะครับ
ใช่ ผมคิดว่า
แล้วก็แนวรุกสามคนนะครับฮาคิมซีเยกนะครับคายฮาแวตและ
ใช่
striker ของเรา โรเมลูลูกากู โอ้โห เป็นไงบ้างปุ๊กเห็นรายชื่อแล้ว
ก็เซอร์ไพรส์หลายตำแหน่งนะครับผมว่าน่าจะเกี่ยวกับแบบบางคนแบบ
อืม
ติดเล่นเกมทีมชาติมาเลยก็อาจจะอยากพักบ้างเปลี่ยน rotation บ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มีทั้งปัญหาแบบบาดเจ็บอะไรเงี้ยอย่าง กองเต้ก็เจ็บตั้งแต่เกมที่แล้วอาจจะไม่หนักแต่ก็
อืม
ไม่ไม่สมบูรณ์ก็คือเอาตัวที่สมบูรณ์ลงดีกว่าอาจจะอยากลองแท็กติกใหม่ๆด้วยครับ
ไม่ฟิตใช่ไหม
ใช่ใช่ผมว่าน่าจะไม่ฟิตนะเพราะว่าสำรองก็ไม่มีนะสำรองก็จะเป็น เกป้า
ครับ
ซีเวลคริสเซนเซนบาร์คลีย์เนี่ยนี่ก็เซอร์ไพรส์นะบาร์คลีย์มีที่สำรอง
อืม ครับ
แล้วก็จอร์จินโญ่
อ๋อ มีมาแชร์นะ
ลอฟตัสชีกเมาส์เวอร์เนอร์
อืม
คือเหมือนผมถ้าอ่านสัมภาษณ์ของ ทูเคิลแวบๆนะครับก็เหมือนแบบ พยายามจะปล่อยยืมบาร์คลีย์เหมือนกันแต่ว่าพอเราเห็นว่ามีชื่อลงทะเบียนแล้วนักข่าวอาจจะไปสัมภาษณ์ว่าเอ้ยแสดงว่าบ๊อบบาร์คลีย์นี่ยังอยู่ในแผนการทำทีมใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าทูเคิลได้สัมภาษณ์มาว่าจริงๆก็อยากปล่อยยืมแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ยครับก็เลยอาจจะทำให้
อืม
สโมสรที่จะมาแบกรับค่าเหนื่อยอะไรพวกเนี้ยอาจจะลำบากหน่อย
อืม
ก็เลยหาทีมที่ปล่อยยืมในเมื่อหาทีมปล่อยยืมได้อ่ะเก็บไว้ใช้ก็ได้เพราะว่า ก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับบัคลีย์ผมว่าก็ ก็เล่นได้
อืม
เอาไว้หมุนเวียนในเกมที่แบบ ที่คิดว่าต้องใช้อะไรเงี้ยครับเพราะว่า
ครับ
ยิ่งมี squad depth เยอะผมว่าก็ส่งผลดีอ่ะเอาง่ายก็ได้เนี่ยครับถ้าเป็นปีที่แล้วนะอองเต้เจ็บนะ
อืม
เราก็ไม่รู้จะยังไงนะ
ใช่ไม่มีตัวไม่มีตัวสำรองไว้หมุนเวียนเลยเนาะ
<laughs> ตอนนี้ก็คือ ใช่ ใช่เราจะให้จอร์จินโญ่วิ่งเป็นคนเคี้ยวใบกระท่อมตลอดก็ไม่ไหวครับ
เออ เออถ้าเกิดว่าพูดถึงอะไรมาตั้งแต่กองหลังเลยนะครับเมนดี้อะไรก็คงไม่แปลกนะครับชาโลบาก็ฟอร์มดีแต่ว่าเทียโกซินวาที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าอาจจะโดนแบน
อ๋อ
สุดท้ายเนี่ยทางฟีฟ่าหรือว่ายูฟ่านะที่เขายกเลิกการแบนหรือว่ายังไง
ฟีฟ่าครับฟีฟ่า ฟีฟ่าครับเหมือนแบบสุดท้ายก็คือแบบ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้เห็นด้วยกับทางเขาเรียกไงอะกับที่เหล่าบรรดาของสมาคมฟุตบอลอะแบบเรียกร้องให้แบนนักเตะเหล่านี้อะไรเงี้ย
อืม อืมเพราะส่วนใหญ่จะอยู่ในยุโรปลีกยุโรป
เพราะผมว่ามัน ยังไง ใช่ความเสียหายมันมันเกิดขึ้นแบบแล้วไม่คุ้มอ่ะถ้าเพราะถ้าให้นึกออกนะครับจำตอนอ่าบาเยิร์นฟ้องสมาคมฟุตบอล
อืม
ฮอลแลนด์นะครับ
อืม
เพราะว่าล็อบเบนกำลังจะหาย
ครับ
แล้วพอจะหาย คือเขาไม่ได้ใช้สโมสรคนจ่ายเงินแล้วก็ดูแลรักษาอะไรไปพอจะหายทีมชาติเรียกกลับไปใช้
เออ อืม
เจ็บกลับมาสุดท้ายล็อบเบนแทบไม่ได้เล่นเลยมีอยู่ปีนึง
ครับ อืม
แล้วก็ทำให้เกิดการฟ้องร้อง
ครับ
ว่า เอ้ยสมาคมฟุตบอลมึงต้องจ่ายเงินให้นะเพราะว่ามึงเอาไปเจ็บกูเนี่ยประคบประหงมอยู่ตั้งนานไม่ได้ใช้เลย
เออ เออ
ผมว่าเขาเขาน่าจะเป็นประเภทเจ็บแล้วจำนะเขาก็อยากแบบเออลองชองกันดีกว่า
ครับ อืม
แบนไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนักบอลก็ไม่ได้ประโยชน์ทีมชาติก็ไม่ได้ประโยชน์คือถ้าสถานการณ์มันปกติผมว่า
อืม
ทุกคนน่ะอยากเล่นทีมชาติหมดแหละเพราะว่ามันมันไม่ใช่เรื่องของเงิน
ครับ
มันเป็นเรื่องของแบบความภาคภูมิใจอ่ะ
อืมเป็นเรื่องของใจจริงๆที่อยากจะไปช่วยชาติอะไรเงี้ยนะ
ใครใครก็อยากเล่นนะครับใครก็อยากอยากอยากเล่นอ่ะคือบางคนเนี่ยบางสโมสรในช่วงที่ปกตินะครับ
อืม ครับ
ลงทุนขนาดว่า ส่งเครื่องบินไปรับเลยนะครับอย่างผมว่าถ้าจะไม่ผิดน่าจะลิเวอร์พูลเลยมั้ง
อืม
ปีหนึ่งอ่ะที่ส่งเครื่องบินไปรับเลยอ่ะเพราะว่ามีเกมหนักรออยู่จะรอให้นักเตะบินมาเองต้องทรานสิตเครื่องหลายต่ออะไรเขาก็รู้สึกว่ามันมันหนักไป
อืม
ไม่ work ก็ส่งเครื่องบิน
อืม
private jet ไปรับมาเลยสองสามคน
ครับ
หอบกลับมาจากอเมริกาใต้เลย เนี่ยเพราะว่าฉะนั้นสโมสรเขาก็เห็นใจทีมชาติครับเพราะว่านักเตะมีแบบ ได้เล่นอะไรเงี้ยแต่ว่า พอสถานการณ์เนี้ยอย่าลืมว่าทั้งบราซิลและอังกฤษอะเป็นเหมือนเหมือนเหมือน red list นะครับทั้งคู่ก็คือ คุณจะกลับมาจากบราซิล
อืมเป็นเป็นแดงเข้ม <laughs> ถ้าเป็นในประเทศไทยนะฮะก็ถือว่าแดงเข้มอยู่นะฮะ
หรือ ใช่ใช่ คือ ถ้า ถ้าคุณอยู่ในในบราซิลไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณมาจากอังกฤษมาจากอะไรเงี้ยคุณคุณถือว่าเป็น
อืม
red list คุณต้องกักตัวเช่นกันนักเตะจากถ้าไปบราซิลไปอเมริกาใต้
อืม
คุณกลับมาอังกฤษคุณก็ต้องมากักตัวเหมือนกันฉะนั้น
อืม
ช่วงเนี้ยพอหลังจากทีมชาติอะแมตช์มันจะถี่มากครับอย่างน้อยอะสามแมตช์แน่ๆ
อืม ครับแล้วหนักด้วยนะ
ก็คือเกม เนี่ยเกมวันเนี้ยสสัปดาห์นี้และเกมแชมเปี้ยนลีก
อืม ครับ อืม
แล้วเกม สัปดาห์หน้า อีกก็คือแน่ๆคือสามนัดโดนแน่ๆไม่ได้ลง
ครับ ครับ อืมอืม
ฉะนั้นสโมสรเขารู้สึกว่า อ้าวเอ้ยเป็นตัวหลักด้วยอย่างเงี้ยอย่างสเปอร์อย่างเงี้ยสเปอร์ก็น่าจะมี
อืม
น่าจะมีการลงโทษ ปรับเงินหรืออะไรประมาณนี้ครับที่นักเตะแบบแอบหนีไปอะไรเงี้ย
ครับ
แบบ เพราะสโมสรไม่ได้ปล่อยตัวไปนะสเปอร์มีสามคน
อืม
ซึ่งวันนี้ก็เรียบร้อยแพ้
อืมจะบอกว่าแม่เริ่มต้นหัวค่ำคู่หัวค่ำด้วยดีมากๆเลยนะครับสเปอร์พ่ายไปสามประตูต่อศูนย์เลย
อาที่ ผมอะเข้าไปดู
เป็นไงบ้าง
ผมไม่ได้เข้าไปดูสเปอร์ผมจะเข้าไปดูฟอร์มคอนคอนคอนนองกาลาเกอร์นะครับ
อ่ากาลาเกอร์อ่า
เล่นดีอีกแล้วคือแบบ
อืม
ดีดมากแบบวิ่งแบบสมสมกับเป็นมิดฟิลด์ box to box เลยนะครับ
อืม
แล้วเขาเป็นคนทำให้คริสตัลพาเลซได้ประตู ขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะก
ค็รับ
คือเขาเตะไปใส่แขน
อืม
แล้ว ไม่แน่ใจว่าโดนใครผมจำไม่ได้ น่าจะเป็นเบนเดวิสครับเตะไปแบบเหมือนหลุดไปจากทางทางขวาแล้วก็ cross เข้าไปข้างในแล้วโดนแขนเต็มๆก็ได้เป็นจุดโทษ
อืม ครับ
แล้วแถมลูกที่ได้สองศูนย์อ่ะ เขาก็เป็นคนจ่ายเข้ามาข้างในให้กองหน้าตัวใหม่นะครับ
อืม
เอดูอาร์ที่ที่ย้ายจากเซลติกครับยิง
ครับ
ก็คือจ่ายจ่ายโอเคนะผมว่าจ่ายฉลาดดีใจแบบ เขี่ยออกมาด้านข้างแล้วก็ยิง
อืม
แล้วได้มานัดนี้ก็น่าจะได้ Man of the Match เองนะครับถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
คือเหมือนเหมือนผมว่าเขาพัฒนาขึ้นเรื่อยๆจาก ปีที่เล่นเวสต์บอมอ่ะ ก็ดีนะ
อืมครับใช่ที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 ่ยืมไป
ก็คืออาจจะอาจจะอาจจะได้ลูกขยันแบบวิ่งอย่างเดียวแต่คราวเนี้ยมันเหมือน ผมว่าพอเป็น เวียร่าเขาเป็นกองกลางอ่ะพอเวลาเขาเขาสอนคนที่เล่นกองกลางเหมือนกันอ่ะผมว่าวิธีการสอนอ่ะมันก็จะค่อนข้างเหมือนแบบดีดีเหมือนเข้าใจกันและกันตำแหน่งที่เขาเคยเล่นว่าเอ้ยอยู่ต้องเล่นแบบนี้นะ
ครับ อืมอืม เป็นธรรมชาติเป็น ถ่ายทอดประสบการณ์ได้โดยตรงอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ใช่ผมก็คิดว่าว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
ธรรมชาติเขาเป็นเป็นคนแบบนั้นเหมือนเราสังเกตว่า ว่าเหมือนบอลเป๊ปอะเป๊ปชอบของบอลเป๊ปเป็นมิดฟิลด์ตัว holding
ครับ
เป็นตัวรับบอลสวิตช์บอลเพราะฉะนั้นเขาต้องชอบวิธีการแบบบาร์เซโลนา
อืม
การครองบอลการถ่ายบอลอะไรเงี้ย นักเตะที่เป็นกองหน้าเวลาเป็นโค้ชเขาก็จะพยายามจะเล่นทีมให้เป็นเกมลุกอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ผมว่าการที่ที่เหมือนเราก็ค่อนข้างเลือกปล่อย ปล่อยเด็กในสโมสรไปสโมสรที่รู้สึกว่าเออพอเล่นแล้วเนี่ยมันมีพัฒนาการสูงขึ้น
อืม
พอไปแล้วเราเราก็ได้อะไรกลับมาอะไรเงี้ยครับผมว่าก็โอเคนะครับ
ครับ อืม
คือถ้ากลับมาถ้ายังเล่นอย่างเงี้ยอยู่ทุกๆนัดปีหน้าก็คือน่าจะได้ลงกลับมาแล้วไม่น่าไม่น่าจะได้ปล่อยละ
โอ อืม อืมน่าจะต้องขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของเรามั่งแล้วเหมือนกับชาโลบาปีเนี้ยนะ
ใช่ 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 ใช่
อืม โอเคถ้างั้นเรากลับมาที่เกมนี้เนี่ยดูแล้วรายชื่อสามผู้เล่นเนี่ยในแดนหลังก็ค่อนข้างโอเคชาโลบาลูดิเกอร์แล้วก็เทียโกซินวานที่น่าจะยืนตรงกลางเนาะ ฮัสซันโอดอยอลอนโซก็ไม่แปลกใจแต่ตรงกลางอ่าคู่มิดฟิลด์
ใช่ น่าสนใจน่าสนใจว่า
double six อ่า โควาซิชกับซาอูลเป็นยังไงวันนี้ฮะ
น่าสนใจว่า ว่าซาอูลจะเล่นแบบใน role ไหนแต่ถ้าถ้าเกิดในตามตามที่เราเห็นนะครับ
อืม ครับ
เขาก็น่าจะเล่นใน role ของกองเต้ในมิดฟิลด์ตัวรับเป็นหลัก
อืม ครับ
แต่เขาไม่ใช่ตัวรับจ๋าขนาดนั้นแต่สถิติพวก tackle พวกอะไรเขาก็โอเคนะครับ
อืม
แต่ที่เป็นอย่างที่น่าสนใจคือ คู่เนี้ยจะเล่นแบบไหนเออน่าสนใจว่าว่าว่าทั้งโควาซิชและทั้งซาอูลเนี่ย
อืม ครับ
พอเล่นคู่กันเนี่ย สไตล์จะออกมาแบบไหนเพราะอย่างเราก็ไม่เคยเห็นเขาสองคนเล่นคู่กันนะ
อืม เออไม่ไม่เคยเลย ไม่เคยเลยคือใหม่ทั้งคู่เลย
คืออย่างสมมติสมมติเรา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 ก็จับทางได้ว่าประมาณว่าถ้าเป็นคู่กองเต้จอร์จินโญ่
ครับ
บอลตรงกลางจะออกมาสไตล์นี้
อืม
คู่กองเต้โควาซิชจะออกมาแบบนี้คู่
อืม
จอร์จินโญ่โควาซิชบอลจะออกมาแบบนี้
ครับ
ใช้ในเกมแบบนี้เนี่ยอันเนี้ย
อืม
น่าสนใจเกมนี้ว่าเราต้องดูว่าอ่า
อืม
ซาอุลกับโควาซิชเนี่ยจะเล่นแบบไหน
ครับ
คู่นี้
อืม
แล้วก็ข้างบนเนี่ย สามตัวบน
อืมอันนี้ก็
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หวยนะครับอันนี้สามตัวบน
เออ
ก็จะเป็นซีเอ็กที่คนชอบแบบปั่นกันมีข่าวว่าโอ้ยซีเอ็กงอนอย่างนั้นไม่อยาก
<laughs> เออไม่พอใจเออจะออกอ่า
อะไรเงี้ย ผมว่าข่าวไม่เคยออกจากตัวเขาเองเลยนะทั้งๆเหมือนตอนที่ที่มีปัญหา
เป็นยังไง อืม
มีปัญหากับโค้ชทีมชาตินั่นเขาก็เออออกมาพูดเองนะว่าว่าเออความจริงก็คือความจริงแสดงว่าเขาไม่เคยงอแงนะผมว่าทูเคิลจัดการห้องแต่งตัวก็เรื่องดีนะ
ครับ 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 แค่ไม่ค่อยไม่ค่อยพูดแล้วก็ก้มหน้าก้มตาเล่นไปนะสี่เอ็กสำหรับพี่นะ
ใช่ ใช่ผมว่าเขาเป็นคนแบบนั้นนะ
เออ แต่ไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยอะไรกับกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เลยเหมือนเฮ้ยไม่พอใจหรือเปล่าแบบเก็บกดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ คือคนก็พยายามปั้นแบบเหมือนจะเผลอๆผมว่าอาจจะเป็นเอเย่นต์ด้วยซ้ำที่พยายามปั้นให้แบบเออให้
อืม อืม
มิลานให้อะไรเงี้ยให้ดูแบบเออให้มีการ
อืม
เวลามีการย้ายทีมอ่ะ
ให้การยื่นยื่นราคามีอะไรเงี้ย
ใช่เวลามีการย้ายทีมไม่ว่าจะยืมหรืออะไรนะครับเอเย่นต์เขาได้เงินอยู่แล้ว
ครับ อืม
งั้น
ย้ายบ่อยก็ได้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 บ่อยกว่าไหม
ผมว่าเขาอาจจะ ใช่
<laughs> ดีกว่าไปอยู่กับสโมสรเดียวแล้วก็ได้ยาวๆอะไรเงี้ย
ใช่ย้ายทีเขาก็ได้เงินกินเปล่าอ่ะ
วันนี้ก็ อืมค่อนข้าง
ผมว่าเขาปั่น
ค่อนข้างแปลกใจด้วยที่ไม่มีชื่อของทั้งเมสันเมาท์แล้วก็ติโมแวร์เนอร์ลงเป็นตัวจริงในวันนี้
ผมว่าเขาอยากอาจจะอยากให้พักนะเพราะกับ
เป็นยังไงบ้างเริ่มหมุนเวียนไหม
กับทีมชาติคือก็ลงตัวหลักเลย
อืม เออ
เวอร์เนอร์ก็ยิง
เออ
ทั้งยิงทั้งจ่ายในเกมทีมชาติเลยนะสองนัดติดเลย
ครับ อืม
หลายคนก็อาจจะแบบเอ้ยเอ้ยโหเหล็กเหล็กกำลังร้อนต้องรีบตีอะไรเงี้ย
เมาท์ก็เป็นตัวหลัก อ่า
แต่แบบ
แต่ของเรามองใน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 ระยะยาวที่แบบจะต้องมีการ
อย่าลืมนะครับ
rotation นักเตะด้วยแล้วก็เดี๋ยวเกมจะมีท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 ีรัวๆเลยเนี่ย
ใช่ใช่ เดี๋ยวเรายังมีเกมยังไม่ลีกอีกนะครับ
เออเริ่มแชมเปี้ยนลีกเกมแรกในคืนวันอังคารนี้เลยนะ
เริ่มแล้วนะครับแชมเปี้ยนลีกนะ ได้ดีๆแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ
แล้วอาทิตย์หน้าเจอสเปอร์
โอ้โหเดือนนี้คือโปรแกรมแบบป่าเถื่อนมาก
แล้วก็อะไรนะ ลีกครับ
วิลล่านี่เดี๋ยวเราเจออีกนัดหนึงนะครับ
เออในลีกครับเสร็จแล้วค่อยกลับมา
เนี่ยเราก็จะ
กลับมาเจอแมนซิตี้แล้วก็ไปยูเวนตุสโอ้โหเดือนนี้ <laughs> โอ้โหยังไงเนี่ยแอด
คือคือผมอะ
เออ
ไม่รู้ผมผมคิดเองหรือเปล่านะผมคิดว่า
ครับ
ทูเคิลอะจะลองว่าไอ้พวกนักเตะที่เราเอาไว้เป็นสำรองเพราะว่าเกมลีกครับผมว่าทูเคิลปล่อยตัวสำรองลงแน่
อืม ครับ
ก็อ่ะถือว่าโอกาสนัดเนี้ย
อืมคิดคิดเหมือนกันหลายๆคน
นัดเนี้ยให้พวกกึ่งกึ่งตัวจริงสำรองเนี่ยได้ลงไปชิมลางว่า
อืม ครับ
ถ้าเกิด นัดเนี้ยมันไม่ work
อืม
หรือว่า คือคือถ้ามองข้ามเรื่องผลการแข่งขันไปก่อนนะคือว่า
อืม
รูปเกมไม่ได้เลยอะรูปเกมไม่ได้เลย
ครับ
เอ่อ ชาโลบาไม่ได้เลยโอดอยไม่ได้ซาอูลไม่ได้เลยซีเย็กไม่ได้เลยอ่ะนัดหน้า
อืม ซาอูลแย่อ่า ครับ
ในเกมลีกครับอ่ะเขาจะได้เปลี่ยนวิธีการเล่นเพราะก็เจอทีมนี้แหละ
อืม อืม เพราะวิลล่าไม่น่าจะมีเออเอาจริงตลอดแล้วก็คงไม่มีไม่มีอะไรอะไรเปลี่ยนมากเท่าเราอะไรเงี้ย
เพราะวิลล่าเขาก็คงเอาจริงอะ เขาไม่ได้มีถ้วยอื่นต้องเล่นนะครับ
เออ
เชียร์เลยว่าวิลล่าไม่ได้มีถ้วยอื่นเล่นนะ
ครับ
การที่เขาเข้ารอบไปลึกๆเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ได้เงินพวกค่าถ่ายทอดสดนี่นั่น
อืม
สุดท้ายแล้วพอเผลอถ้าวิลล่าหลุดเข้าไปจนถึง รอบชิง
ครับ
ได้แชมป์มันก็คือแชมป์นะครับ
อืมใช่ ซึ่งเป็นถ้วยที่น่าจะมีลุ้นสุดเป็นถ้วยที่มีลุ้นสุดของทีมระดับกลางๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทุกทีมต้องการใช่ ทุกทีม ใช่ทุกทีมต้องการความสำเร็จฉะนั้น
เอาได้ต้องเอาละ
เอาได้ต้องเอาใช่
เออ ในขณะที่เราอาจจะส่งตัวสำรองอาจจะส่งที่ตัวกึ่งๆอย่างที่ว่าอย่างอันเนี้ยก็ไม่สำรองซะทีเดียวนะอย่างชาโลบานะฮะ
และถ้วยเล็กเนี่ย ใช่ใช่
ซาอูลเนี่ยซีเย็กเนี่ยยังกึ่งๆนะซีเย็กบางทีได้ลงไม่ได้ลงก็อาจจะได้ใช้โอกาสเนี้ยที่พี่ว่าแบบ
ใช่ใช่
นอกจากจะโปรแกรมหนักแล้วเจอทีมใหญ่ถัดจากนี้นะครับแล้วยังเป็นการแข่งขันที่แน่นมากด้วยสัปดาห์ละสองเกมเลยอะ
ใช
ทั้งสุดสัปดาห์แล้วก็กลางสัปดาห์ด้วยก็น่าจะต้องมีการ
่
rotation มีการอะไรบ้างเงี้ย
ใช่
ก็คิดว่าจากผู้เล่นตัวจริงเราก็เกมนี้ทูเคิลอาจจะเป็นการลองทีมด้วยลองผู้เล่นด้วยแต่ถ้าดูทางฝั่งวิลล่าล่ะพี่ไม่ได้ดูข่าวทางฝั่งวิลล่าเลย
ด้วยครับด้วยผมว่า อ๋อวิลล่าก็เอาจริงปกติครับ
ผมได้ อืม คิดว่าเป็นยังไงบ้าง
แล้วคู่หน้า
ฤดูกาลที่แล้วเราไม่ชนะเลยเย่าเยือนแล้วนัดสุดท้าย เรามาแพ้ซะด้วยนะฮะตอนที่จอห์นเทอร์รี่เป็นผู้ช่วยโค้ช
ข้อดี ข้อดีของของข้อหนึ่งของเกมนี้นะครับวิลล่าไม่มีเอวี่มาร์ติเนสนะครับ
ครับ อ่า
เพราะว่าน่าจะโดนแบนอยู่โดนแบบเหมือนกักตัวเลยเราผมไม่รู้นะแต่ว่า
เออ อืมไม่มีทั้งชื่อรายตัวจริงตัวสำรองไม่มีเลยอืม
ไม่มีเลยครับ ประตูเป็นมือสองสเตอร์
ครับ ครับ
กองหลังก็เดวิดคอนซ่าไทรอนมิงตวนเซเบ้
อืม
แมตตี้แคท แรมซี่ดักลาสหลุยเจมแม็กกินแมตทาเก็ต โอลิวัตกินแล้วก็เดนนี่อิง เหมือนจะอัดกลางมาเยอะเลยนะน่าจะเล่นแผนเดียวกันด้วยซ้ำ
อืม เดี๋ยวพี่พี่ขอไปลองดูรายชื่อผังในนี้หน่อย ในเว็บไซต์สโมสรแป๊บนึง
เออแล้วก็มีเด็กเก่าเรานะตาเล่นะครับ
ใครนะ
ตาเล่
ออตราเล่นะแอสตันวิลล่าโอเคแมตช์เซ็นเตอร์ ไหนลองดู line up นะฮะของทางฝั่งวิลล่าบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวขึ้นจอ
โอ้แมนยูสี่หนึ่งไปแล้วนะครับตอนนี้
โดแฮตทริกยังเนี่ย พี่ไม่ได้ดูเลย
ไม่แฮตทริกครับเป็นบรูโน่กับเมสซี่ลินการ์ดครับ
อ๋อ เจสเจสซี่ลินการ์ด <laughs> โอ้โหอ่ะเนี่ยถ้าลองดูผังนะฮะ
มหาเทพลินการ์ดครับฟอร์มแรงอย่างต่อเนื่องครับ
ของเชลซีเนี่ยก็มีประมาณนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะหลุดออกจากนี้นะครับ ผังของเรานะครับสาม
ใช่ใช่
สี่ สองหนึ่ง
ใช่
แต่ถ้าเป็นทางฝั่งของวิลล่าล่ะ มีใครที่น่าสนใจน่าจับตามองบ้าง ผู้รักษาประตูเจสเจสเตียใช่ไหมอ่าเจสเตีย
ก็ตอนนี้ ใช่สเตีย
สามเซนเตอร์แบ็กเหมือนเราเหรออันนี้เรารู้ว่าหลังห้าเลย
ใช่ ใช่ปกติเขาเล่นแผนนี้อยู่แล้วครับ
วิลล่าจะ ห้าสามสอง
แมตตี้แคทก็คือเป็นพวกวิงแบ็กอยู่แล้ว
อืม จอห์นแม็กกินดักลาสลุยจาคอบแรมซี่
แมตต์ทาร์เก็ตก็คือเป็น ปกติเขาใช้แมตต์ทาร์เก็ตเป็นวิงแบ็กซ้ายอะครับ
อืมครับวันนี้ก็น่าจะเป็นแม็กวิงแบ็กซ้ายเหมือนเดิม
ต้อง ใช่แล้วก็สามตัวตรงกลางมันเป็นแบบ
วิงแบ็กขวาเป็นแมทธิวแคช
พวกมิดฟิลด์แบบ แบบตัวแบบไล่บอลตัว tackle อะไรพวกนี้ครับ
อืม
ก็จะมีพวกมีพวกบูบูหน่อยพวกเจมแม็กกินอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ข้างหน้าก็จะเป็นเดนนี่อิงครับอันตรายหน่อยแล้วก็ออลิวัตกินก็น่าจะทิ้งเดนนี่อิงห้อยเป็นตัวบนนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็อาศัยความเร็วของโอลิวัตกิน
อืมในการทะลุทะลวงคล้ายๆกับคล้ายๆกับทีโมแวร์เนอร์เราใช่ไหม
ในการแบบปั่นป่วนใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่คิดว่าเกมรับของเราวันนี้น่าจะเอาอยู่เห็นปุ๊กไทยสกอร์มาวันนี้สองประตูต่อศูนย์ เป็นยังไงคิดว่าเกมรับน่าจะปิดสนิทไปลุ้นเอาที่แนวรุกของเราว่าจะทำได้กี่ประตูอย่างนี้ไหม
อืมผม ใช่ใช่
รูปเกมคิดว่า
ผมก็คิดว่าแบบวิลล่าก็ไม่ได้หมูขนาดนั้นนะครับเออจะ
อืม
น่าจะยิงเราก็น่าจะยิงได้แต่อาจจะแบบ ไม่ได้ขาดขนาดนั้นอะไรเงี้ยด้ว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 ย
ครับ
ที่เห็น line up ออกมาครับผมก็คิดว่าน่าจะออกประมาณนั้นนะครับน่าจะไม่ได้แบบ
อืม
แต่ก็ไม่แน่นะถ้าแบบเพี้ยนเพี้ยนมาตุบตับ
<laughs> ก็นั่นเลย มันดีคืนดีแบบเราดวงซวยๆดวงแตกๆเหมือนเกมเจอเวสต์บอมอะไรอย่างเงี้ย
เมาหมัดอะไรเงี้ย ใช่อาจจะแบบ ยิงบ้าคลั่งไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าสำรอง
เออ
วิลล่าพวกที่แบบสาย speed อ่ะมีแต่ก็อยู่สำรองผมว่าวิลล่าอาจจะอาจน่าจะมาเน้นแพ็กเกมให้แน่นไว้ก่อน
ครับ
แล้วถ้าเกิดแบบ ไม่ไหวจริงๆโดนขึ้นมาต้องสู้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนพวกชุตัวที่มีความเร็วขึ้นมาพวกเอลกาซี่พวกไบลี่หรือว่าตาเล่อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ส่งพวกสสาย speed ลงมาพวกวิ่งวิ่ง
ครับ
ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมว่าน่าจะแบบแพ็คเกมตรงกลางแบบสู้ตรงกลางคุมตรงกลางให้ได้ก่อน
อืม
เพราะอย่าลืมว่าตรงกลางเชลซีก็ห้าคนเหมือนกันฉะนั้นเขาก็ต้องแบบ
อืม
เหมือนใส่กลางเข้าไปช่วยไล่บอลไม่งั้น
ครับ
ก็ถ้าเสียตรงกลางไปก็คือถ้าเชลซีเล่นสบายก็คือก็พร้อมโดนเพราะว่า ประตูวันนี้ก็เป็นมือสองอะไรเงี้ย
อืม
แล้วปกติแล้วไอ้มาร์ติเนสนี่ก็เซฟอุตลุดวันนี้ไม่มีก็คือ
อืม อืม
ก็อาจจะเป็นข้อได้เปรียบข้อหนึ่งที่ที่เรามีวันนี้ครับผมว่า
ก็มีลุ้น อืมอาจจะยับได้ถ้าเกิดว่า ลูกากูเนี่ยคิดว่าอ่ะใครจะยิงประตูแรกให้เชลซี
อ้าวผมทายลูกาคู
อ่า
<laughs> ผมว่า
วันนี้หลายๆคนเนี่ยลุ้นให้แฮตทริกหรือว่าให้โชว์ฟอร์มแจ่มๆเหมือนกับคริสเตียโนโรนัลโดบ้างคิดว่าเกมนี้น่าจะโอเคไหม
ผมว่า ก็ โรนัลโด come back home ใช่ไหมครับลูกาคูก็
อืม
come back home ครับวันนี้
อืม
ก็คือยิงแน่นอน
อืมแต่
จะกี่ลูกเท่านั้นเอง
อืมก็มาลุ้นกันเราเปิดตัวไปแล้วตอนนี้ถ้าเรามาดูที่
ใช่
live score นะครับผลคู่อื่นในคู่สามทุ่มนอกจากที่คู่หัวค่ำนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ พ่ายต่อคริสตัลพาเลซไปสามประตูต่อศูนย์เราไปดูคู่อื่นนะคู่สามทุ่มจะมีเซาท์แฮมป์ตันนะครับยังเสมอกับเวสต์แฮมอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเลสเตอร์นะครับตามหลังแมนซิตี้อยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนาทีแปดสิบเก้าแล้วนะครับตอนนี้แมนซิตี้ก็
น่าจะจบหมดแล้วนะครับพี่เบียร์ในในนี้จบหมดแล้วนะครับใช่
จบแล้วเหรอ อันนี้ไม่ ไม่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 อัปเดตมั้งเดี๋ยวพี่ขอ refresh ทีดิ
เหลือคู่เบนฟอร์ดครับที่ยังไม่จบ
อืมเดี๋ยวนะแป๊บนึง
เบนฟอร์ดน้องใหม่โดน
อ๋อโอเค
อันนี้นำอยู่
เซาท์แฮมป์ตันเวสต์แฮมน่าจะยังไม่จบเพราะว่าทดห้านาที
ที่เหลือน่าจบแล้ว
แล้วก็ไบรตันกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไบรตันนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับก็ทดเวลาบาดเจ็บแล้วแต่ที่จบแล้วเนี่ยเลสเตอร์พ่ายแมนซิตี้นะครับแมนยู
ใช่
กดนิวไป สี่หนึ่ง แล้วก็อาร์เซนอลชนะแล้วว่าโหเมื่อกี้ตอนครึ่งหลังพี่ดู
ใช่
ศูนย์ศูนย์ นึกว่าจะ
ใช่ใช่
น่าจะเสมออีกยังไม่พบกับชัยชนะ
ใช่ชนะแล้ว แพ้เป็นแพ้ชนะไปแล้วนะครับ
อ๋อเป็นพาชนะเป็นแล้วโอเคก็ตอนนี้ก็เหลือแต่โฟกัสมาที่คู่ของเราแล้วแหละว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ใช่ ใช่
ตอนนี้พี่กดดูคอมเมนต์ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะเรามีคอมเมนต์บ้างไหม ปั๊บเปิด YouTube ก่อน โอเคก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะไลฟ์กันถึงประมาณห้าทุ่มแล้วก็วันนี้เตะห้าทุ่มครึ่งนะครับเราจะไปชมกันน่าจะทาง
อืม ใช่
True Sport หนึ่งไหม True Football เอช
น่าจะนะครับ
ดีหนึ่งนะครับ แอดมินปุ๊กก็เข้าเวรอยู่ด้วยก็ชม
ใช่ใช่
ชมทางนี้แล้วนะฮะระหว่างเข้าเวรเลยเดี๋ยวนะอืม
ใช่
แล้วนี่ต้องเข้าเวรยาวเลยไหมเนี่ยปุ๊กต้องกลางคืนหรือว่าถึงเที่ยงคืนหรือว่าถึงเช้าเนี่ย
ใช่ใช่ครับ สอง เช้าครับไม่ใช่ถึงเช้าครับผมถึงวันจันทร์นะครับผมอยู่สองวันนะ
อ๋อ โอ โอเคเยี่ยมเลยนะครับ งั้นถ้ายังไง
อยู่ยาว
ยังไงหลังเกมถ้ายังไม่นอนถ้ายังว่างนะครับไม่ได้ติดภารกิจก็เข้ามาจอยกันได้เข้ามาพูดคุยหลังเกมกันได้นะครับ
ได้อยู่แล้วครับ
ประมาณนี้ละกัน
น่าจะได้อยู่ครับ
ประมาณนี้ละกันนะครับก็สำหรับคุยก่อนเกมแล้วก็
ใช่ใช่
รายชื่อของผู้เล่นวันนี้ก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ไปแล้วก็ทั้งตำแหน่ง กองหลัง กองกลางนะครับแล้วก็แนวรุกของเรานะครับค่อนข้างเซอร์ไพรส์ทุกตำแหน่งเลยก็คาดว่าน่าจะเป็นการลองทีมของโทมัสทูเคิลด้วยที่จะต้องเจอกับแอสตันวิลล่าอีกครั้งหนึ่งในเดือนนี้เลยนะในเกมลีกคัพ
ใช่
หลังจากที่เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ นะครับซึ่งวิลล่าก็น่าจะจัดมาเป็นชุดเดิมแต่อาจจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูนะอาจจะมีมาร์ติเนสใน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 ชุดที่สอง
ใช่ น่าจะเป็นมาร์ติเนสแล้วนะ
ในเกมที่สองอะไรเงี้ยนะก็ค่อยว่ากันนะครับผู้ไปดูสำรองนิดนึง
ใช่
วันนี้ของเรามีเมสันเมาส์นะครับคริสเซนเซนติโมแวนเนอร์นะครับ เกป้ารอสบาร์คลีย์จอร์จินโยนะครับแอสปริโกเอตาเบนชิเวลแล้วก็รูเบนลอฟตัชชิกนะครับผู้ ผู้เล่นสำรองเก้าคนแต่ว่าสามารถเปลี่ยนลงสนามได้สามคนเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าถ้าสามารถส่งชื่อสำรองได้มากขึ้นเนาะ
ใช่แล้ว
โอเค
ใช่ครับ
ตอนนี้ช่วงนี้ก็ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวเราค่อยไป preview ไปดูก่อนเกมทางทีวีละกัน แล้วก็เดี๋ยวผลเป็นยังไงการแข่งขัน เรากลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งหลังเกมนะครับ ช่วงนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วย
ใช่
แล้วก็ขอบคุณแอดปุ๊กด้วยนะครับ แล้วเราก็ขอลากันไปก่อน
ครับมา
เดี๋ยวไปเชียร์เชลซีด้วยกันแล้วเจอกันหลังเกมครับ
ใช่
ทุกคนขอบคุณครับ
เจอกันหลังเกมครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับอ่า